สวัสดีครับพบกับช่อง cat PS4 เรามาต่อกันเลยนะครับ ในตอนที่ สาม นะครับ กับเกม จี ที เอ Online นะครับ บนเครื่อง พี เอส สี่ ก็ตอนนี้ที่ผมซื้อรถ Ruiner สองพัน มาใช้นะครับ ก็ตอนนี้ถึงในขั้นตอนที่ตอนที่แล้วที่เราได้เอามาลองประสิทธิภาพนะครับ ก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถของมันนะครับ ก็มีหลายอย่างครับ แต่ที่ผมจะสาธิตให้ดูก็คือการใช้มิสไซล์นะครับ การใช้ปืนติดรถ ก็เอาเป็นไปที่ชายหาดดีกว่าครับ เราไม่เน้นทำร้ายใครครับ อ้าวคันนั้นมาทำอะไรคันนั้นเขาขับมานี่นะครับ เจอแล้วครับ คนนี้เองครับ เดี๋ยวเราจะตามล่าคนนี้นะครับ เอ็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ เขาระเบิดเรา ซึ่ง ซึ่งอันนี้นะครับ มันก็เป็นแค่ เป็นเพียงแค่การสาธิตนะครับ เราก็ไม่อยากจะกลับไปแก้แค้นเขาหรอก แต่อันนี้ในเมื่อเขาทำ ทำร้ายเราก่อน ก็ถือว่าเป็นการสาธิตเลยนะครับ ก็คือเราจะกลับไป จะไปกลับไปจัดการเขานะครับ นี่นะครับ คนนี้ ไปครับ เจอกันแล้ว ไปที่รถเลยครับอันดับแรกเราต้องไปที่หลังจากที่รถ อ่า รถพิเศษ ซี โอ พังไปนะครับ เราจะต้องไปกลับไปที่โรงรถ เพื่อโรงรถพิเศษนะ เพื่อจะไปเอา ก็เรียกคอมเลยครับ ความรวดเร็วลงรถน่าจะอยู่ทางนี้นะครับ มาทางนี้ทางนี้ครับ ทางนี้ นี่นะครับ ลงรถอยู่ทางนี้ โอเคครับไปเอา Ruiner สองพัน นะครับ ดูจากความสามารถแล้วจะเรียกว่ารถ รถติดมิสไซล์ดีกว่านะครับ หรือว่ารถกระโดดก็ได้ครับ แต่ถ้าเป็นความสามารถหลักของมันก็คือ เป็นรถติดมิสไซล์นะครับ โอเคครับ เราจะไปจัดการ คนเมื่อกี้นะครับเนื่องจากเขามาทำมาก่อนแต่จริงๆคือ เราก็จะไม่แก้แค้นแล้วครับแต่ว่ามาเพราะว่ามันเป็นการสาธิต เปิดมิดไซล์เลยครับ โอเค ไปเลยครับ ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ถ้าเจอรถเราโดดข้ามเลยนะครับเพื่อจะไม่ต้องชนอยู่ นี่นะครับ แต่ก็ต้องนี่นะต้อง ก็ต้องระวังด้วยนะครับต้องระวังด้วย ถึงจะเป็นรถกระโดดก็จริงแต่ว่าเป็นรถเล็กนะครับ จะชนกับใครเขานี่นะครับกระโดดเดี๋ยวนี้ เยี่ยมครับ เพื่อจะได้หลีกเลี่ยงการชนนะครับ นี่นะครับ นู่นนะครับอยู่ข้างหน้านู้น หน้านู้นนะครับ นู่นนะครับอยู่ข้างหน้านู้นนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับต้องระวังด้วย นี่นะครับ อยู่ข้างหน้านี้นะครับ นั่นนะครับกระพริบอยู่ครับ อื้อหือ ได้ไหมครับ โอ้โหเขายิงเรานะครับ ไปกดผิดนะครับคือยิงต้องกด แอล หนึ่ง นะครับ อือหือ เนี่ยนะครับมันจะ ถ้าเป็นรถพิเศษมันจะลำบากตรงนี้นะครับก็คือมันต้องกลับไปเอา กลับไปเอาที่โรงรถ ซี อี โอ นะครับ ลองเรียกดูนะว่าได้ไหม อาจจะต้องรอ จะต้องรอนะครับ กลับไปเอาอีกที่ดีกว่าครับ เรียกฮอมาเลยครับ ฮอก็ไม่ค่อยดีแล้วนะครับเดี๋ยวจะต้อง สละฮอเลยนะครับโดยการกระโดดร่ม คือจริงๆถ้ามันยังยังใช้ได้อยู่ก็จะไม่ทำก็จะไม่ทำลายนะครับแต่อันนี้มันควันขึ้นแล้ว อ่าเดี๋ยวดูโรงรถสักนิดครับ ขับเลยมาแล้วครับ บินเลยมาแล้ว โอเคนะครับถึงตอนนี้ก็คงจะเห็นเป็นประสิทธิภาพแล้วก็ ถือว่าเป็นการสาธิตแล้ว ส่วนคนนั้นจะจัดการได้หรือไม่ก็เดี๋ยวผมจะไปล่า ตามล่าต่อนะครับแต่ถือว่าก็ได้สาธิตให้ดูพอสมควรแล้วนะครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามชมตอนนี้ก็จะจะไป เอารถคันนั้นเพื่อไปจัดการคนนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โหโดนติดอยู่ในรั้วเลยนะครับออกได้ ก็ถือว่า สิ่งที่ อยากจะสาธิตให้ดูก็ ถือว่า สาธิตดูพอสมควรแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแต่ว่าเดี๋ยว เวลาที่เหลือนี้ ผมก็จะไป จัดการคนนั้นนะครับ แต่จะทำได้หรือเปล่าก็ ว่ากันไปนะครับ แต่สำหรับท่านผู้ชมก็ลาไปก่อนนะครับฝากติดตามช่องด้วย จะได้ ทำคลิปออกมาให้ดูกันอีกนะครับ ถ้าใครมี Play สี่และมีเกมนี้จะเล่นด้วยกันหรือ ถ้าใครมีข้อแนะนำอะไรเกี่ยวกับ การเล่นเกมนี้ ก็ โพสต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ สำหรับในส่วนของการสนับสนุนเกมใหม่ก็ข้อมูลผมได้ โพสต์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สำหรับ ใครที่จะสนับสนุนสำหรับเกมใหม่นะครับ ก็ดูรายละเอียดได้ใต้คลิปนะครับ ตอนนี้ก็เล็งอยู่ เล็งอยู่ เล็งไว้แล้วนะครับเกมสองเกม โอ้ไม่ได้นะครับจะเรียกติดต่อกัน จะเรียกติดต่อกัน ต่อเนื่องไม่ได้นะครับเมื่อกี้เขาบอกว่าห้านาที นะครับ นี่นะครับลองดู นี่นะครับ รถยังไม่มานะครับ ต้องรอ ก็โอเคนะครับสำหรับ ตอนนี้ก็คงจะลาไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ลากันด้วยการเอารถ เอารถ เอารถแบนนะครับมาขับ นี่นะครับโอ้โหนี่มันเป็นในเกมนะครับเรื่องจริงทำไม่ได้ที่จะงัดรถคนอื่นเข้าแบบนี้ครับผม แต่ การลานะครับการลาท่านผู้ชมก็ต้องหาอะไร ภาพสวยๆมาโชว์ให้ดูนะครับ จัดไปครับ อือหือ นี่นะครับเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียว ครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ